เกินต้าน น้องโรเตอร์ ลูกชาย พีททองเจือ คว้าแชมป์จากสนามเกาหลีใต้ภูมิใจแทนพ่อแม่ บอกเลยว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในครอบครัวอีกแล้วจ้า สำหรับลูกชายคนเล็กอย่างน้องโรเตอร์ ที่ล่าสุดได้เดินทางไปแข่งขันรถยนต์ที่เกาหลีใต้สามารถคว้าที่หนึ่งมาได้สำเร็จ โดยคุณแม่ได้ออกมาเขียนข้อความถึงลูกชายว่าโรเตอร์เอาแชมป์มาฝากคนไทยอีกสนามค่ะใน race ที่ 3 ของการแข่ง Super Race Korea พรุ่งนี้มาลุ้น race ที่ 4 กันนะคะ เก่งมากตีน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรเตอร์ 17 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Super Race ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างต่อเนื่องและชื่นชมในความสามารถของน้อง เอ็งโรเตอร์